สวัสดีครับ <coughs> พี่ๆทุกท่านครับวันนี้เอาข้ออ่อนตัวเล็กน้ำหนักเบามาให้ ชม1ตัวนะครับรีวิวให้ดูนะครับเป็นยี่ห้อเคียวริสึ24นะครับเบนซิน2จังหวะ24 ซีซีนะครับตัวนี้ค่อนข้างติดง่ายเพราะว่าผ่าทำข้างในให้หมดแล้วนะครับตัวนี้นะสายสลิงก็สวยนะครับ สายสลิงก็สวยนะครับ นี่ฮะหางนี่ไร้สีมานะครับจะมีน้ำหนักเบา ครับสีชมพู นี่เดิมๆอันนี้ไม่ใช่ใบมีดเขานะคือเราลองหัวเกียร์เฉยๆใส่กับด้านอยู่ นะครับเราลองความหมุนนิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ RM 240นะครับ น้ำหนักไม่มากเลยนะฮะน้ำหนักผมว่าน่าจะ4โลกว่าเองนะเบาเบาเลยแหละ เนี่ยเบาหวิวเลย นะครับ เผลอๆ4โลด้วยซ้ำนะครับตำหนิตัวนี้ก็คือตัวนี้แตกมานะครับเดี๋ยวเราลดราคาให้เอาไม่เป็นไรไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับมันทับกันมาในตู้นะนิดเดียวแค่นั้นเอง นะครับ ก็ปกติรุ่นนี้4 4 7 4 8เราเอา43พอรวมส่งนะครับ โอนเงิน43ปลายทาง45เดี๋ยวฟังเสียงดูนะฮะ ติดง่ายด้วยนะครับเพราะว่าทำให้ใหม่หมดละ ไปใช้ยาวๆเลย สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนู้น เกาะแล้วก็ดึงเลย เครื่องนิ่มๆเครื่องนิ่มๆแน่นๆเร่งเลยครับ เสียงก็ไม่ดังมากนะ เสียงก็ไม่ดังเท่าไหร่ เปิดสวิตช์ดึงใหม่ครับดึงเบาๆครับ easy easy เกาะแล้วก็ดึง ง่ายๆครับไม่หนักนะครับลานดึงไม่หนักนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับของแถมก็จะมีใบมีดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะที่เหลือก็มีมาให้จากเดิมญี่ปุ่นอยู่ละ เป็นใบมีดใหม่12นิ้วนะครับ ใครที่ชื่นชอบข้ออ่อนนะ ก็จัดได้เลยตัวเล็กน้ำหนักเบาครับสวัสดีครับ